อ่ะพี่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ออสตินจะมาตำส้มตำให้ทุกคนในบ้านกินนะครับแล้วออสตินจะเห็นว่าเขาจะกินได้ไหมครับมาเดี๋ยวจะเอามาละกอมายังไงนี่
เอาอะไรต่อยเลยพี่นี่
ไม้กวาดไหมนี่
ไม้กวาดเลยนี่ลูกใหญ่สุดเลยพี่
โอ้
เยอะ
โอ้ สุดยอด
นี่ครับผม อ่ะ
เก็บตัง ใส่แม่งหมดเลย แพงด้วยนี่ ทั้งสองเลยนี่ งานนี้มาด้วย เราไม่ชอบกินพริกเนาะทุกคนชอบกินพริก
ใช่ ใช่พี่ชอบ เยอะ
คนเลือก
นี่
เสร็จแล้วนี่
อ้าวทำไงต่อพี่
ใส่นี่มั้ง
มะเขือเทศ
เนาะ หั่นแม่งครึ่งหนึ่งเลย
เยอะ
เอาไป3 ลูกเลย
ใส่หมดเลยเนาะ
โอเค
เยอะทรงพี่ก็เหมือนพ่อค้าส้มตำอยู่เด้
ว้าว
ใช่
สุดยอด
มาทำไมอันนี้มะนาว มะนาวนี่ก็ บีบเอาไหมพี่
บีบเอา ใช่ไหมบีบเลย
ใส่ เยอะอยู่พี่
ขนาดนี้พอเลย
เออ
น้ำปลาเขาชอบน้ำปลาเนาะ ใส่แม่งหมดเลย
ใส่อะไรอีกวะ
เอาผงชูรสมาด้วยเลยผงชูรส กับ ทรงพ่อค้าส้มตำเลยนี่ นี่เก็บไปหมดแล้วนี่
อันนี้ใส่ยังไงพี่ เยอะ แซ่บ
ใช่
นี่ครับผม
นี่แหละเอาช้อนมาเลยทำให้ดูนี่
นี่ ว่าทรงได้อีหลีอะพี่ ทรงพ่อค้าส้มตำเลยอะ
อยากลองส้มตำไหม That's me ผมทำให้
ป้าดคือเป็นแต่แซ่บแท้
ลองชิม
มันสิย่อยใส่น้องเด้อนี่
โอ้
น้องนอนหลับ
แอมโบ
เอื้อ
สุดยอดมาไม่ชอบครับทุกคน
เอื้อ เฮ็ดหมายเป็นซีเบอร์ตัว
เราจะตำให้บ่อยๆเด้อ
ต่ำสุนตีนนี่ยังของมึงยังจีบกอด
ไม่ชอบบ่ ไหน
ป้าดมึงใส่แบบหน้าบทสวนสันติ
อร่อยเลย
เบิ้งผงสุรสแหม
สุดยอดเฮ้ยยี่มา
ดูจากที่หมามีพูดแล้วยิงก็ไม่อยากชิมเลยอะ
ต้องเช็คมา แซ่บ
เฮ้ยนี่อร่อยเลยนี่
เคยทำรสมะนาวคว่ำวะ
อร่อยปะ ไหนเค็มมา
อุนอาวีเลโม
อย่ามาวะ
จังแมน
ตำส้มตำหรือตำมะนาวเนี่ย
ตำทั้งสอง
บอก
ปาติโทผงสุรสแหม
โอ้โห
นางชิมเลย
ถึงตากูแล้วบอก
อืม
my god โอ้โหชิมก้อนด้วยนะ อันนี้นึงได้ไหมนิดนึงก่อนนิดนึงก่อน โอ้โห โอ้แซ่บ
ไม่ชิมชิมชิม ไงบ้าง
อร่อยไหมอร่อยมาก
สุดยอด
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยเลย
นี่พี่หมวย
อุ้ยออส
ดีดีๆอยากดีดี
มันจะย้อย
ไม่เอา เราลองชิมดีๆให้ พี่หมวยเอา
หัวด้วย
เอา
เออ
อร่อยบ่
อร่อยอร่อย
อร่อยบ่เอ้ย เยอะทุกคน สุดยอด ทุกคนชอบอร่อยมากเลยนี่
อร่อยมาก
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เอา ต่อไปนี้ถ้วยละ100 บาท ถ้วยละ100 บาท
50 บาทไม่ได้ป่ะ
ไม่100 บาท
หรือแถมให้120
อืมดี
ดี
พี่ชอบน้องเค็มเลยทุกคน
แถมให้120
ป่ะขอบคุณครับทุกคน